สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคน ก็คนประเภทเดียวกันแหละครับ ที่ไปอยู่ด้วยกันได้ ไปคบกันได้ ขวนขวายเอา แสวงหาเอา แสวงหาได้ก็ได้แนวนั้นเนาะ แสวงหาควายก็ได้ควายเลยเนาะ แสวงหาผัวก็ได้ผัวเลยเนาะ แสวงหาเงินก็ได้เงิน แสวงหาหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้ หาเห็ดก็ได้เห็ด แม่นบ่ ได้หาแนวใดก็ได้แนวนั้นตั๊ว แสวงหาคนบ่เป็นตาสิแตกก็ได้คนบ่เป็นตาสิแตก แล้วไปคบคนบ่เป็นตาสิแตก เป็นยังไงครับทีนี้ เอฟซง FC เหี่ยเบิดบัดนี้ มันสิเอาไผครับพี่น้อง FC แม้กระทั่งผัวเซิงกันมา 18 19 ปีในนิทานนี่ก็ยังปาได้เนาะ มันสิไปงึดติ เห็นบ่ คิดว่าในนั้น คิดง่ายๆ ส่ำนั้นเนาะ พ่อแม่มันก็ยังด่าได้ คนมันก็สิพิลึกตั๊ว ญาติพี่น้องนั่นน่ะ บ่ว่าแต่ญาติพี่น้อง คนข้างเฮือนข้างซานนั่นน่ะ ไปเก่งกับเขา ว่าเขาก็เฮ็ดฮั้วตันเท่านั้นตั๊ว มันสิกลับรถกลับเรือได้ติบัดนี้ กลับบ่ได้แล้ว เจ้าของเฮ็ดใส่เจ้าของ เพราะใจมึงไม่กว้างไง มึงไม่เปิดใจ มึงไม่เอาใจเขาใส่ใจเรา เห็นไหมน่ะ มึงจะไปอยู่กับใครได้ เพราะจิตใจมึงคับแคบ หีหมายังกว้างกว่าใจมึง ยังไงทีนี้ คนในหมู่บ้านน่ะบัดนี้ เขาเอือมระอาแล้ว เขาเบื่อ สร้างแต่ความเดือดร้อน อันที่ไปหาเนี่ยนะ ไปร้องอะไรอีกทีนี้ ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงเป็นแบบนี้ ในนิทานเรื่องนี้ ทำไมไม่คุยด้วย ไม่พูดด้วย <coughs> ไปอะไรครับทีนี้ แล้วจะเล่นชาวบ้านอีกนะนี่ ว่าคนไหนบ้างคะ มี คตช. ค่ะ มี คตช. ไหมคะ คนไหนบ้างคะ เอ้า มึงเฮ็ดความผิดอีห่ามึง ถ้ามีใครพบการกระทำความผิด เขาก็ไปแจ้งตั๊ว แต่มึงเฮ็ดผิดเจ้าละบัดนี้ อีนี่ทำแต่ผิดไง จะมายุ่งทำไมชาวบ้านทีนี้ จะไปร้องชาวบ้านได้บัดนี้ ถ้าตรวจก็ตรวจให้มันหมดนะคะนะ หัวหน้าคะ ไม่ยอมนะคะ ไม่ได้ค่ะ นะ จะไปเล่นอีคนหนูคนเดียวไม่ได้นะคะ มันไม่ใช่นะคะ แบบนี้ค่ะ นะ เอาหมดก็เอาทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ไม่ยอมค่ะ ยังไงก็ไม่ยอม ผัวเด็ดตีนขาดไม่ยอมนะคะนะ ถ้าหน่วยก็ นี่นะครับนะ นี่นะครับนะ มันมา มันยูทูบเบอร์สายนี้นะ สายพ่อพระเอกแม่นางเอกนะ มีเขากลั่นแกล้งกันก่อน กลั่นแกล้ง เขากลั่นแกล้ง เขาไม่ถูกกันอย่างนั้น เขาหาคอนเทนต์ยูทูบ เอ้า แล้วมึงได้ล่ะบัดนี้ มึงไปกลั่นแกล้งเขาเด็ด มึงอยู่ฝ่ายใดล่ะบัดนี้ เขาไปเว้าอยู่บ่ บ่เลย เออ ไม่ได้พูดเลย <laughs> เอาว่าตัวเองไปกลั่นแกล้งเขาดิบัดนี้ ร้องเรียน ตม. เขาเรื่องแล่นซื้อขายป่าสงวนอีกบัดนี้ ร้องเรียนตะไคร้อีกบัดนี้ เอา มึงใดมึงบ่ร้องเรียนเขา มึงกลั่นแกล้งอยู่บ่ล่ะบัดนี้ ร้องเรียนเขาหัวเราะเขาเด้อบัดนี้ พูดแล้วไม่ดูตัวเองไงครับ นะครับ มันบ่ได้เกี่ยวเลย เขาออกไปแล้ว เขาตัดขาดกันแล้ว เขาจะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เขาตั๊ว อย่าไปโยงไหม เห็นบ่ ขนาดเรื่องพระก็ยังไปโยงฮอดเขาพุ้นน่ะ ไปสัมภาษณ์เขาพุ้นน่ะ มันก็แล้วแต่บุคคลตั๊ว แม่นบ่ครับพี่น้องเอฟซี ไผสิไปจักแม่นบ่ เขาจะไปรู้ด้วยแม่นบ่ ไผบ่ได้ไปนำทุกบาทย่างแม่นบ่ ก็แล้วแหละ แล้วแต่ละ มันจะไปทำความผิดจะใด จะไปเซิงไปซี้ไปก็แล้วแต่ละแม่นบ่ เขาก็บ่ได้ไปนอนนำตลอดแม่นบ่ มันไปถามเขาอีกบัดนี้ มันโยงให้ได้บัดนี้ อ้าว นั่นไงครับ นั่นไง จะเอาเขามาโยงอันนี้ เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันนี่ เรื่องพระเรื่องเจ้านี่ จะเอาเขามายุ่งมาโยงนี่ เห็นไหม เขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งนานแล้ว ใช่ไหมล่ะ แม่นบ่ล่ะ นั่นไง มันเป็นแบบนี้ใครนี่ ดูง่ายๆ เลยนี่ เห็นไหม พยายามนี่จะไปหาพ่อพระเอกนี่ จะมาโยงเรื่องกับพระอีกนี่ เห็นไหมนี่ สื่อก็ไปหาแล้วทีนี้ เอ้า ได้หาอีกแล้วบัดนี้ เอ้า จะเอาเขามาเกี่ยวมาเอี่ยวอีกแล้วนี่ เห็นไหม เห็นไหม จะมาเขามาเกี่ยวทำไม เขาก็ทำบุญไปเรื่อยๆ เห็นไหม เขาแจกผ้าแจกอะไรไปเรื่อยเนี่ย เขาไม่ได้มายุ่งอะไร เขาไม่ได้พูดอะไร เขาก็ทำบุญทำอะไรไป ทำกับเอฟซีไป โยงไงครับ สันดานหมาไงครับ แบบนี้ไง เห็นไหม คนทำผิดก็ไปถามคนผิดนู่น จะมาถามเขาทำไม ใช่ไหมล่ะ เขาไม่ได้อยู่ด้วยตลอดใช่ไหม ขนาดลูกนี่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันไปทำอะไร แต่ละวันเนี่ยมันไปโรงเรียนก็ไม่รู้ยังไงเนาะ จักมันดื้อ จักมันบ่ดื้อ จนมันเรียนหนังสือเป็นอะไร แม่นบ่ เรายังไม่รู้เลยใช่ไหมล่ะ มาถามจะได้ล่ะบัดนี้ มันเป็นแบบนี้ไงครับนะ <coughs> จะเกาะแหละ จะเกาะ จะให้มันเป็นประเด็นไง จะพยายามจะมาเชื่อมมาโยงไงครับทีนี้ เห็นไหม มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลไงครับ เห็นไหม แล้วไปเพื่อสิ่งนี้ทีนี้ จะไปทำให้เจ้าหน้าที่หนักใจ ความคิดมึงนี่นะ ก็เอาสิ ใช่ไหมล่ะ เขามีคลิปวิดีโอเหมือนมึงไหมล่ะ เขามีการซื้อขายกันไหมล่ะ อวดร่ำอวดรวยครับ นี่แหละสิ่งที่กูพูดตลอด มันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเท่าไหร่ เห็นไหม พระทำตัวเอง ใครรู้ ใช่ มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลครับ อย่าไปโยงนะ อย่าไปตีเหมารวมสิครับ ต้องแยกออก ตัวไหนเน่า ตัวไหนเสีย ตัวไหนที่ดี ตัวไหนไม่ดี เหมือนปลานี่แหละ ตัวไหนมันเน่าก็คัดออก แยกออก จะไปกินติแกงปลาเน่านั่นน่ะ เฮาก็ฮู้จักความอยู่เลยแม่นบ่ ตัวไหนมันเน่าก็ตัดออกติ เอาออกหนี สิไปแกงติปลาก็ได้ อยู่ในของเดียวกันก็ได้เนาะ มันเน่าก็โยนถิ่ม แล้วว่า พูดสิ่งที่มันถูกต้องเลยนี่ จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ นะครับ เหลี่ยมเยอะไงครับ เหลี่ยมไง เหลี่ยมเยอะไง เหลี่ยมไงครับ เหลี่ยมเยอะ หัวเราะแหละบัดนี้ มึงจะทำกูได้ไหม เห็นไหมคะ มาครั้งที่ 1 ค่ะ ครั้งที่ 2 นะคะ ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ค่ะ เขาเรียกว่ากลั่นแกล้งหรือเปล่าคะ บัดนี้ เออ กลั่นแกล้งแล้ว เขาเรียกว่ากลั่นแกล้งหรือเปล่าคะ นะคะ ทำอะไรได้ไหมคะ เราไม่อนุญาตให้ถ่ายทอดสดนะคะ บัดนี้ นะ เราก็จะดำเนินคดีค่ะ พี่ DPA นะคะ เราไม่อนุญาตนะคะ โอ้ย ตายแล้วครับ <laughs> สิมาแจ้งผู้นั้นแจ้งผู้นี้อีก โอ้ย ตายแล้วพี่น้องโอ้ย นะ มาสร้างว่าแท้บัดนี้ เป็นจั่งใดล่ะก็ไปแจ้งความดำเนินคดี แจ้งความกล่าวโทษบัดนี้ นี่น่าจะโลอยู่บัดนี้ <laughs> เขาบ่อยากทางขี้ดิน ฉลองค่ะ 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 เอา ยังบ่จบอยู่ ปากเก่งเข้าไป ปากเก่งเข้าไป บ่ยอมเขาให้ เขาก็จัดอีกแล้วครับบัดนี้ เออ นะ การทำหน้าที่เขาให้คนในพื้นที่นี่ทำงาน เขาเก็บไปแล้วข้อมูลหลักฐาน อีโง่ <laughs> ปึกเนาะ เขาเก็บไปแล้ว เขาถามแต่นี่ ไม่ได้เข้าร่วมโครงการเนี่ย คนพื้นที่นี่ เออ คนพื้นที่นี่ ลงมาตรวจสำรวจซิ มาทำงานซิ มันเป็นยังไง มันถูกต้องไหม เออ มันเข้าโครงการไหม เขาเก็บไปหมดแล้ว หลักฐาน แล้วก็ถ่ายไปหมดแล้ว เข้าใจบ่ เขารู้จักพิกงพิกัดมันเท่านั้นละ คนในพื้นที่มันรู้จัก เข้าใจบ่ ส่งเรื่องไปนู่น หน่วยด้านบนนู่น แจ้งความกล่าวโทษ บัดนี้เข้าใจบ่ เตรียมเงินไว้ เงินนั่นน่ะ <laughs> บอกมึงคักนะ บึกหลายนะ